กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง GuWee Channel นะครับ เราก็ยังไม่พ้นนะครับ การเปิดกล่องนะหรือบล็อกนะครับ ชุดโปเกมอนนะครับชุด Master นะครับจู่โจมครั้งเดียวจู่โจมต่อเนื่อง ตอนนี้ก็เป็นชุดจู่โจมต่อเนื่องนะครับ ต่อจากชุดจู่โจมครั้งเดียวต่อจากชุดที่แล้วเลยนะครับผม มาเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันนะครับผม แพนพามนะครับก็เป็นนี่ก็เป็นอะไรนะ อูวาโอชนะครับจู่โจมต่อเนื่อง เราต้องการอูวาโอชจู่โจมต่อเนื่องแบบ เอช อาร์ นะครับผมตอนนี้ที่เราตั้งเป้าไว้ ก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่านี่จะเป็นรูปที่พบเจอนะครับผม อืมโอเค มา เปิดเลยนะครับจะได้ไม่นอนกันดึกอ่ะไม่ใช่ นะครับ ซองแรกของบล็อกนี้ที่เราจะได้ก็คือพามพาม อุซุดง <laughs> ฮะคิริคิซัน ฮาคิกิชิริโอ้ชื่อนี่แบบนะ ลาลันเทลนะครับโอ้โหเปิดมาอย่าบอกนะ ว่าใช่ เนคอสมาวีนะครับผมระดับ สอง อาร์ นี่คือซองแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้ซองแรกมาเปิด V มาเลยเหรอ โหดไปแล้ว ชุดที่แล้วนี่ V ก็จะออกนี่เกือบหมดเซตนะครับ ชุดนี้มา V เลยนะครับผม โอเค โหมาแรงมากแสงทางโค้งนะครับ จุดจมต่อเนื่องไง ก็แบบเรื่อยๆแบบ ออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม เข้าคอนเซ็ปต์เนาะ ปึ๊บมาอูบอกว่าจะมาไหมมาต่อไปเนี่ยมาดู เทฟโอโป เชอรินโบร มาสตาร์ด้วยจะเจอแบบต่อเนื่อง โอ้โอเป็น เนนดอลนะครับมาเป็นแบบยูธรรมดา ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ พร้อมพร้อมพร้อม โอ้ มือสั่นมือสั่น ตัวเทคัตสึ เฮกานินะครับยาจิรอนหอคอยแห่งน้ำนะครับ และตัวที่จะได้ออกมา เป็นกาลาบาลิโคโอรุนะครับวัฒนาการมาจากกาลาบาเลียสก็เป็นการธรรมดา ก็เราก็จะทำการเก็บนั่นเอง เราก็ทำการเปิดเรื่อยๆนะครับ เพราะเราก็อยากรู้ว่าในบล็อกหนึ่งเนี่ย มันจะมีตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับ โรลิง เอ้ย โรลิง คาริ คาริ นะครับ เอ้ย คาริคิริ นะครับ ทัชทูคัลเลอร์ ไม่ใช่ ลูซิโอ พร้อมกับ ฟิง โมมิ เทเนอร์ ซัพพอร์ต นะครับ ก็เป็นการธรรมดาเนาะ จบต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่เขาออกมา ก็จะเป็นแบบสองบล็อกคู่กันนะครับผม บล็อกที่แล้วก็จะเป็น A กับ B นะครับผม หรือจะเป็น มาสเตอร์ ต่อเนื่องกับครั้งเดียว ก็เก่งนะครับผม มาต่อไป ยาจิรอนนะครับ ซึนะโอเอบิ เฮกานินะครับ อ้าว มาได้สับเลยเนี่ย <laughs> เป็น คาปูบูรูลูนะครับผม หมดแต่เมาส์นะครับ หลังจากมาก่อนเราก็จะเอามาโชว์ก่อน เชือก เราต้องสลับก่อน เดี๋ยวไม่ลุ้น พึบมา โคโจฟูนะครับ บัฟเฟอร์ คล้ายๆบัฟฟอนไหม แล้วก็ฮิชาริเกอร์ บูดุนเจล นะครับ ตัวต่อไป Victory เอส อาร์ เอส อาร์ มาแล้ว โอ้ย เอส อาร์ มาเร็วมากอะ ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ โอเค ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ ก็ขอ confirm นะครับว่าบล็อกหนึ่งก็จะมี เอส อาร์ อย่างน้อยหนึ่ง แต่น่าจะไม่น่าเกินหนึ่งนะมั้ง โอ้ เสียใจแบบมาเร็วเกิน ไม่ให้ลุ้นน่ะเหรอ โอ้ จะอุละอด เอส อาร์ ซะหน่อย ไม่เป็นไร ลุ้นตัวอื่นก็ได้ ลุ้นอะไรทีนี้ ยากแหละ ยากแหละ ไม่เป็นไร ฉันมีความหมายเหมือน คาระคาระนะครับ อิเอซัน พาจิริสึ มารุยาคุเดะนะครับ แล้วก็เป็น ทูแจมเมอร์ นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อเนื่องเลยตามชื่อ อุซุดงนะครับ กาลาบาเลียสนะครับ โคมาธนากาละกาละ ตัวต่อไป ตัวต่อไป <laughs> วิกตอรี่วีนะครับ เข้ามาคู่กัน โอ้ จะมีแล้วปะ อืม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  วิกตอรี่วีนะครับ เป็นแบบ สอง อาร์ นะครับผม ตอนแรกได้คือเป็นระดับ เอส อาร์ เจอไหมไม่รู้ แต่เรารู้ก็ อด เอส อาร์ เอช อาร์ นะครับผม ไม่เป็นไร โบเนโตอะไรต่อไปครับ คุยทาเลน โดเทนคอสึ ไทเลสึ จู่โจมต่อเนื่อง ฟิง เป็นสปีดาร์ จุดต่อเนื่อง ธรรมดานะครับ โอ้ย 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 เฮ้ยจริง อิเอซันนะครับ ยาคุเดะ ซัจิมุชิ เอเนจีรีไซเคิล วิ่งวับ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  อูโอสโอมต่อเนื่อง บี แม็ก จู่โจมต่อเนื่องครับผม สาม อาร์ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้นะครับ ถ้า ดูแล้วคือเราก็จะได้ครบตัว วี อาร์ ของชุดนี้ครบแล้วนะครับ และตัว V เราก็ได้ครบแล้วนะครับ จากชุดที่ก่อน ครับครับปูออกมาเลย มี V Max นะ มี V นะครับ อันนี้เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ไม่ไม่ไม่ ลุ้นต่อไปนะครับ มันจะมีอาจจะมีฟุกนะครับ อยู่กับเราสองใบนะครับ เอส อาร์ เอส อาร์ คู่กันเนี้ย แล้วก็อาจจะมีก็ได้เนาะ ต่อไปครับ ชิชาลิเกอร์ คูมาธนา เชอรินโบ พลังงานจู่โจมต่อเนื่อง เป็น อ่า เนนดอนนะครับ ธรรมดา อยากรู้จังเลยว่า ตัวนั้นมีกี่ใบ จะได้ไม่ลุ้น ไม่ใช่นะครับ มัสปานะครับ พูรูลิน โคลิง อุสบก แล้วก็พัดหมุนวนนะครับ ธรรมดา สุดต่อไป มาดาซิโบมินะครับ ตามเมื่อกี้เลยอุซบอกนะครับ คิริคิซันนะครับ ทัตทูคัลเลอร์อ่าโรบุชินะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นยัง แอมเพสวีนะครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วตัวนี้ก็ ถือเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจับตามองอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันจะมี เอฟ เอ่อ กราฟิกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายาก นะ อะไร เดี๋ยววียกมาเลย H อาจจะมี เอ็ม เอส วี Max มาให้ก็ได้ เป็นไปได้เลย พูลิน ไม่ใช่ พูลิส นะครับ อินซัน อุสุดง เลเวลบอล ถ้าเป็นตัวสีทองนะ จะดีกว่านี้นะครับ จาไดจา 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 โอเค สับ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 ปุ๊บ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 ฟิงตัวแรก <laughs> มาคู่กันเลย นะครับ จะได้จากับ ซึนะเฮบิ คาริคิรินะครับ คุยทาเลนนะครับพระคัมภีร์จะตรงต่อเนื่องม้วนแห่งน้ำวน น้ำวนมาแล้วมา เลโดบุชินะครับเวลาจากสัจจิมุชินะครับ และตัวต่อไป ฮึบมาอีวาร์กนะครับ หลับเลย มูเนนโตะนะครับ เทปโอโปร ลาลันเทลนะครับ อ๋อ เป็นเชอริมนะครับ ระดับ อาร์ นะครับผม อืม จุดจุดจมต่อเนื่องนี่มันปล่อยของมาต่อเนื่องจริงนะ ส่วน จุดจมครั้งเดียวนี่แบบเขาจะออกมาก็เกือบชุดสุดท้าย ก็คนลุ้นคนละแบบนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับผม แล้วแต่คนจะชอบด้วย ผมก็เป็นคนชอบ Pokemon อยู่แล้วเนาะ ทัตทูนะครับ โคลิงนะครับ คุยทะเลนนะครับ โคจนเดะ มาพร้อมกับทิง อีออฟนะครับ เป็นดาราจากเลโตมูชิ นะครับ อืม โอเค ต่อไป เราดูก่อนนะว่าเหลือก็เหลือค่อนข้างเยอะอยู่ ซันจิมูชิมูชิมากันหมดแล้วนะครับยามารุนะครับยาจิรอน ลูซิโอมากับมากับ Energy Recycle นะครับนำกลับไปใช้ใหม่ไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวสลับยังยังเนาะสลับแหละปึ๊บ ฟิงนะครับ โดเทนคอซึยาคุเดะ เอกานิ แล้วก็พลังโจมต่อเนื่องนะครับ วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับอ้าว้าวจู่โจมต่อเนื่องนะครับมาเป็นคู่อีกแล้วนะครับ ระดับ V ครับผม เป็นระดับ สอง อาร์ นะครับ มาดูคู่นี้ โชว์โชว์โชว์ โอ้ จุงยุ่ง ต่อไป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  เป็นตัว เชอรินโบรนะครับโคโจฟู แล้วก็ ชิกาลิเกอร์ โมมิถ้าเป็นแบบ เอส อาร์ หน่อยก็ไม่ได้นะ ชิดาร์ชิดาร์มาตัวสุดท้ายอีกแล้วนะ โอเค ซองต่อไปนะครับ อีกอึดใจเดียว ขอเถอะยังหมดแล้ว เอส อาร์ มาแต่ เอส อาร์ ไม่ได้เหรอ ซึนาเฮบินะครับ มาดามซึโบมิ บุเนนโตะ มารุยาคุเดะมาพร้อมกับหอคอยแห่งน้ำนะครับผม ฟิงวับ ยาคุเดะเนี่ยนะครับยาจิรอนนะครับ โคมาธนานะครับ พัดหมุนวน อ่าเหรอ วี แม็ก ก็ดี อากัมเมอร์ วี ไม่ใช่ชื่ออะไรวะ อาร์เมอร์กาช วี นะครับผม นี่ก็มีแล้ว รอบที่แล้วของชุดจู่โจมต่อเนื่องเราจะได้เป็นอาร์เมอร์การ์ด S H H R นะครับ เป็นสายลุงนะครับผมชุดนี้เราจะได้อะไรใส่ลุงไหม จะมีไหม จะมีหรือเปล่า ต้องมีบ้างแหละเนาะ ฮึบนะครับ ตัวแรกเป็นโททาคัตสึ ซันจิมุชินะครับ เทปโปโอ โรบุชินะครับ เวลาจามมาจากเทปโตคัตสึอันนี้ ต่อไปก็เรโดมุชิ ชิชิอีกแล้วนะครับ ชิชาเชอ โอ้ย อีกประมาณ หกเจ็ด ซองสุดท้ายนะครับ ของ เอช อาร์ นะครับ ของ เอช อาร์ นะครับ ไปนะครับ พาจิริสึนะครับ คาระคาระนะครับ ฮากิกิชิรินะครับ ไทเลสึนะครับ สามอาก็เป็น วี แม็ก ตัวแม่ของ อมการ วี แม็ก อันตรายทำไมตัวนี้แล้ว โอ้โห แอมแปร์ วี ก็ไม่ได้ เป็นอมการเฉย มีแล้วนะครับ มาพร้อมกับ เอช อาร์ นะครับ โอ้โห ใจร้ายจังครับ ใจร้ายสุดๆ ไม่ได้ลุ้น วี แม็ก เลยน่าจะหมดแล้วมั้ง มัสปา วัฟโฟ กาลาบาเลียสนะครับ โอ้ถ้าเป็น เอช อาร์ หรือ ยู อาร์ นี่โหดมาก เดี๋ยวอะไร สองยังไม่หมด อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าอาจจะไม่มี อีวาร์กนะครับ เชลินโว บัฟฟอน อุซบอกนะครับ เอลเนล เอกาเนล ฮากาเนลนะครับ นำวิวัฒนาการจากอีวาร์กนะครับ ระดับ อา ธรรมดา เสียงเริ่ม เริ่มแบบหมดแรงอ่ะ คือแบบ โอ้ย ดีกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ คาราคาระนะครับ พาจิริสึ สติกเกอร์ กาลากาละนะครับมาจากคาราคาระ แล้วก็มาสตาร์ทแบบโจมตีต่อเนื่อง โอเค อีก สามแพ็คนะครับ นี่แหละ เป็นความเป็นจริงแล้ว เราจะมีดวง เราจะเกลือหรือเกลือ ดูแล้วแล้วเราคงเกลือ เนี่ยรูปมานะครับ โคโจฟู กาลาบาเลียสนะครับ แล้วก็ทูแจมเมอร์ เป็น เล่น โทน่านะครับ สวยสวยสวยสีจมต่อเนื่องนะครับ และซองรองสุดท้าย ที่เราจะได้ก็คือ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 การ์ดโปเกมอนเฮ้มาตอนได้อยู่แล้วปะวะ โธ่ ตัวแรกคือมัสชปานะครับ ด็อกโลโคโลโลโลโคโลนะครับพูรูพูรุริชนะครับ คอนี้สู้สุดใจ คอต่อไปตาย ไม่ใช่ เป็นบูรุเจลนะครับ พนักงานจากพูรุริชนะครับ และซองสุดท้าย อาออสอาจจะมาช่องนี้ก็เป็นได้ ซองสุดท้ายนะครับ ด็อกโคเลอร์ คิริคิซัน คาริคาริ นะครับ แล้วตัวสุดท้าย โอ้ฟอยธรรมดา คิงดาชนะครับ โอ้โหสาลุ้น เก็บฟอย นะครับ นี่คือผลประกอบการของ บล็อกนี้นะครับ โอเคอยู่ไหม แต่จับติดได้นิดหน่อยคือเวลาการ์ด วี แม็ก โผล่มา ใบข้างหน้ามันจะด้าน ก็ด้านอะไรวะ ก็ด้านด้านกว่าทั่วไปเนาะ โอเคไม่เป็นไรไปจับทิกเลยงง โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับตัวดีสุดของบล็อกนี้ก็จะเป็น Victory Victini นะครับระดับ เอส อาร์ วิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับ เขามาพร้อมกับ V ของเขานะครับตัวเข้าไปก็เป็นระดับ สอง อาร์ โอเคแล้วก็ลงมาก็จะเป็น U R O V Max กับ V นะครับจู่โจมต่อเนื่องนะครับ โอเคยังดีอยู่นะครับ R สอง อาร์ กับ สาม อาร์ นะครับ แล้วตัวที่ยังไม่เคยได้ก็จะมี สองตัวนี้นะครับ แอมเพจ นะครับ แอมเพจ แล้วก็ เนคอสมานะครับ V ก็สวยนะครับ โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงกับบล็อกพวกนี้บ้างนะครับก็มันเป็นการที่พวกนี้คือสุ่มนั่นเองมันเป็นซองสุ่ม โอกาสได้ตัวดีก็มีโอกาสได้ตัวไม่ดีก็เยอะ <laughs> นะครับไม่งั้นเขาก็ทำตัวเดียวมาหมดเลยดีกว่า ไม่งั้นตัวดีๆก็จะ กลายเป็นตัวไม่ดีเป็นเพราะมันจะกลายเป็นตัวทั่วไปเป็นหาง่ายตัวตัวมันก็จะเฉยๆไปเลยนะครับผม โอเคยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากนะครับเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับช่อง GuWee Channel นะครับยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์นะครับว่าให้ทำอะไรต่อหรือว่าเปิดบล็อกไหนดีนะครับยังไงก็นี่ก็ขอฝากด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ